เหรอ ตอนแรกจะมาทำรีวิวร้านนี้อะพี่
แต่ก็ไม่เป็นไรสภาพไม่ค่อยพร้อม
อ๋อ <laughs> วันนี้เราก็จะมาถ่าย ซีนในวิดีโอที่จะส่ง KineMaster นะครับ เป็นตอนที่ 4 กับตอนที่ 6 นะครับ แล้วก็เผอิญว่าเราเจอร้านกาแฟที่ เรียกว่าไม่ได้ลึกลับนะ แต่ไม่มีคนเข้า โห ไหนพี่
กล่องอยู่ด้านนี้อยู่ด้าน
จริงเหรอ นกฮูกตัวเบ้อเริ่มเลย
โอ้เนี่ย ตัวเริ่มเลย
เฮ้ยจริงว่ะ
สองตัวสองตัว
โอ้โห
ไปนู่นแล้วโอ้ดู
ป้า
โอ้ใหญ่มาก
แถวนี้มันอยู่ดีกินดีนะ
ใช่แล้วก็จะมีห่านสองตัวทางโน้นห่านหรือเป็ด
จริงเหรอพี่
มีเป็ดใช่เขาเลี้ยงไว้
อันนี้คือไม่ได้พูดเล่นใช่ไหม
ไม่ได้พูดเล่น
นี่เขา มีกราฟิกด้วยนะ No fever เหรอ อ๋อ ยืนห่างกัน เอ้ย น่ารักมากเลย
ใส่หน้ากากไม่ได้มา
น่ารัก อ้าว พี่ไม่เอาหน้ากากมาเหรอ
ลืมมาจากบ้านซักไว้ไม่ได้มา
เช็ดเข้จะเข้าได้ไหมเนี่ย ยังสวยอ่ะฮะ สวยมากเลย เดี๋ยวนั่งตรงไหนดีพี่
สวยไหม
เออ นั่งตรงนั้นใช่ไหม
ได้หมดเลยตรงนี้ก็เป็นหินข้างล่างก็เป็นโต๊ะ
เอ้ย นี่
เห็นไหม
อ๋อ ฝั่งนู้น ผมเคยอยู่ฝั่งนู้นแล้วมองเข้ามา
ใช่ ครับ
อ๋อโอเค
เอื้อ
<laughs> โดนยิงไปแล้ว
เครื่องดื่มได้ข้างในนะ
ได้ครับ
ครับ
เอาอะไรพี่
พี่ง่วงเลย
อ่ะฮะ
เฮ้ยเอาคาปูดีกว่า คาปูเย็นครับ
ครับปูเย็น ของผมเอาอเมริกาโน่เย็นครับ
ปูเย็น
อเมริกาโน่นะคะ
ไม่หวานครับ
160
เขาก็จะให้เพจเจอร์เรามานะครับ
มีห้องแอร์ข้างบนด้วย
มีห้องแอร์ด้วย
ข้างบนด้วยฮะ
เฮ้ย ข้างบนสวยสวย คือ เพจเจอร์เนี่ยนึกภาพจนเมื่อก่อนอะที่แบบว่ามันมีข้อความแล้วก็เด้งๆ ติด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 เราอะพี่เข้าได้เหรอ เข้าได้อยู่
ไม่มีคนเลยเห็นไหมบอกเลยว่า
โอ้ยเงียบมาก
private สุดๆ
ไม่ได้มาก ลองเข้าไปข้างในไหม เข้าข้างในก็ได้ เป็นร้านกาแฟที่แบบ private มากๆ
บอกเลยว่า private เดี๋ยวพี่จะมาถ่ายรีวิวอยู่นะ
private จริง พี่ถ่ายเลยก็ได้นะ เปิดรายการถ่ายเลย
ไม่ค่อยพร้อมเลย
แล้วก็ผมแปลกใจมากก็คือกล้องผมเนี่ย
เห็นไหม
น้อยมันไม่มีว่ะ แสงมันพอเฉย
เหรอ
เออ น้อยมีน้อยมากเลยอ่ะ คือน้อยมีน้อย <laughs> อะไรวะ น้อยมีน้อยมาก เออ แบบสวยมาก เป็น private ตรงนั้นก็จะมีเครื่องฟอกอากาศตรงนั้น
ถ้าไปร้านอื่นก็คนเต็มอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วร้านนี้แบบไม่มีคนอ่ะ
ใช่ เราจะถ่ายมุมนี้ได้เลยนะเนี่ย ดูแบบ ดูเป็นเมจิกดิ เออ ใช่แล้ว private จริง private จริง คร
ยกได้ทั้งถาดัเลยนะคะ
บ ครับ ทั้งถาดเลยนะฮะ เออ
วันหลังว่าจะเข้ามาถ่ายรีวิวครับ
อ๋อ
ร้านน่ารักดี
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็แล้วแฟนแบบว่าพามาแล้วก็เฮ้ยมีร้านแบบสงบดีตรงนี้แบบน่านั่งทำงาน
ครับ
ไม่เชื่อมองแมง ก็ไม่แน่นะ
<laughs> นี่เป็น
อาจจะถ่าย
นี่ โอ้ยผมถือมือเดียวนะผมถือมือเดียวมือสั่นด้วยนะ Behind สุดๆครับ Slide to unlock
นี่อาไม่ถูกใจไหม
เฮ้ยถูกใจถูกใจ ตรงนี้เป็นกระจก
โคตรไพรเวทอ่ะ
ไฮเวทมาก ตอนนี้ พี่ก็ถือโอกาส ถ่ายฟุตเทจนะครับกาแฟไปด้วยเลยเผื่อว่าจะไปลงตี๋ใหญ่พากินนะครับตอนนี้เราก็จะ ถ่ายฉาก จะมีอยู่2ช็อตด้วยกันนะครับก็คือจะมีช็อตที่ผมเปิดหนังสือแล้วก็ในหนังสือมีคนกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกนะฮะ กับอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นฉากที่ผมใช้เครื่องมือพิเศษนะครับแล้วก็ พี่อิดก็จะโผล่มาจากไอแท่นสีดำๆนี้นะฮะ เนี่ยก็จะเอาไปลง KineMaster Thailand ถึงเวลากินแล้วนะครับนี่ผมก็สั่งเป็น อเมริกาโน่ ไม่หวานนะครับแล้วก็ของพี่อิดเป็นคาปูชิโน่นะครับ ส่วนหลอดที่เขาให้มานะครับจะเป็นหลอดเหมือนเป็น มันไม่ใช่กระดาษนะครับมันเหมือนกับว่าเราสามารถกินหลอดได้เลยเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจ
อ๋อมีกระดาษหมดเลยที่เนี่ยเจ๋งดี
มันเป็นกระดาษเหรอ
อ๋อมีกระดาษแบบแน่น
งั้นแสดงว่าต้องรีบกินเพราะว่าเดี๋ยวกระดาษมันจะ
ๆเอออันนี้อยู่นาน
เอานี่อยู่นานใช่ไหม
นี่อยู่นาน
ลองดู ชิมสิฮะ เฮ้ย ผมบอกก่อนรสชาติคือมันเบอร์รี่นะเนี่ย ก็สมราคาเพราะว่าราคามัน80 บาทคือก็นึกว่าแบบเป็นกาแฟธรรมดาแต่ว่าอัพราคาที่สถานที่แต่จริงๆไม่ใช่นะครับเขาอัพราคาเพราะว่า เขาใช้เบอร์รี่จริงๆนะครับตัวนี้เนี่ย รสชาติจะคล้ายๆตอนที่เรา drip กาแฟแล้วเราเลือกประมาณว่า ใช้ medium นะครับใช้แบบไม่ได้คั่วไหม้นะฮะ ใช้ได้ คือเบอร์รี่เนี่ยมันจะไม่ได้ออกขมนะครับมันจะออกเปรี้ยวนิดๆนะครับแล้วจะมีความหวานของตัวเมล็ดกาแฟที่ถ้าเวลาเรากินสุกๆเนี่ย ไม่ใช่สิถ้าเวลาเรากินที่แบบว่าเด็ดออกมาจากต้นเนี่ยมันจะออกรสเปรี้ยวอมหวานหรือว่าหวานอมเปรี้ยวนะครับประมาณนี้นะฮะไอตัวนี้ก็คล้ายๆเลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับถ้าใครที่แบบชอบแนวที่บอกว่าไม่ใช่กาแฟแบบขมๆอะไรเงี้ยผมคิดว่า โอเคเลยนะครับกับบรรยากาศด้วยนะ80 บาทถือว่าค่อนข้างโอเคคุ้มนะครับ โอเคเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับฉากที่ผมเปิดหนังสือเมื่อกี้ผมเปิดหนังสือเล่มนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเปิดหนังสือเล่มนี้ไปเรียบร้อยนะครับก็ถือว่า เป็นอะไรที่ ไม่ได้เตรียมการเลยนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยในช็อตเนี่ยผมจะต้องแบบเปิดหนังสือแล้วก็
เพราะว่าเป็นคนไม่เตรียมพร้อมครับ
ไม่เตรียมพร้อมเลย คือโชคดีมากที่ผมมีไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะซองใส่การ์ด
กะว่าจะไม่ใช้ไงแล้วสุดท้ายแบบเฮ้ยต้องใช้
กะว่าไม่ได้ใช้ ต้องใช้นะแล้วก็โชคดีมากๆเลยผมมีบัตรของกสิกรและเขาเป็นสีเขียวพอดีก็เลยเอามาแปะหนังสือนะครับเผื่อว่าเราจะเอาไปตัด green screen ได้ง่ายนะครับก็ช็อตนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
เนี่ยหลอดอะอยู่นานร้านอื่นเป็นกระดาษแต่ร้านเนี้ยแบบเป็นอัดมาอย่างดีอะ
หลอดนี้อยู่นั่น นะ
หลอดแพงเลยอยู่นาน
หลอดแพงหลอดแพง
ถ้าเป็นกระดาษธรรมดาร้านอื่นนี่ยุ่ยแล้ว
ใช่คือผมว่าใช่เหรอพี่มันเป็นกระดาษจริงๆใช่ไหม
ครับ
เป็นกระดาษ
ทั้งแก้วทั้งอะไรเลยอันเนี้ยเป็นแบบละลายน้ำ
ลายน้ำโอเคเลยเนาะก็เดี๋ยวเราจะ
ซื้อย่อยสลายได้ ปิดไฟก่อน
ย้ายไปข้างล่างนะครับย้ายโลแล้วก็ไปถ่ายช็อตที่ผมเอาอุปกรณ์พิเศษมาแล้วก็พี่อิดกระเด้งขึ้นมาจากไอ้ตัวนี้ไปกันเลยนี่คือมุมที่ผม เห็นตอนถ่ายเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้กล้องอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ตอนนี้กล้องมาอยู่ด้านหลังผมแล้วนะครับผม เปลี่ยนเป็นเลนส์20นะครับ
25 ครับ
25 25 25จำไม่ได้สักทีเลย25 f2 นะครับก็เพราะว่ามันอยู่ใกล้ผมมากนะครับแต่เมื่อกี้เราใช้เลนส์50นะครับก็จะภาพจะสวยๆประมาณนี้เลยนี่ นะครับ โอเคถ่ายต่อ ช็อตนี้ก็จะเป็นช็อตที่ผมกดไอตัวเครื่องพิเศษนี้นะฮะกดเครื่องพิเศษนี้แล้วก็พี่อิดก็จะเด้งขึ้นมาปึ้งอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค
เพราะอะไรครับ
อะ ว่า
เพราะอะไรเทคเดียว
เพราะว่าผมจำบทไม่ได้ มีลำโพงแบบนี้ด้วยครับ
โอ้ลำโพงบอสยอด
ลำโพงบอสคือมันเนียนกับธรรมชาติเลยนะเรานึกว่าแบบเป็นเหมือนแบบ เป็นหมุดเป็นอะไรที่เอาวางไว้เฉยแต่จริงๆเป็นลำโพงครับ
บอสกลางแจ้งด้วย
บอสกลางแจ้ง
ถามราคา
เออ
แพงนะ
ใช่ๆๆผมเคยเห็นนั้นที่มันเป็นเหมือนเป็นก้อนหินอะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่ามันดูแข็งแรงดีนะแข็งแรงดี ฝั่งนู้นตรงนู้นก็จะมีห่านด้วยนะครับหรือว่าเป็ดไม่รู้เป็ดหรือห่านไม่รู้
แล้วก็ลืมอันนี้ไว้บนโต๊ะหน่อย
ตัวใหญ่ นะ <laughs> ลืมกล้องไว้บนโต๊ะ โอเคนั่นแหละก็คือ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเบื้องหลังการมาถ่าย
เช็คใช่ไหมล่ะไม่เช็คที่เก็บเปล่า
ไม่เช็คแล้วพี่เดี๋ยวเอาเลย
มันก็คงดีแล้วแหละ
มันก็คงดีแหละมันดีอยู่แล้ว เราคิดว่าดีมันก็ดีแหละ
ไม่ได้คิดดิเราตั้งใจให้มันดีขอโทษ
<laughs>
โอ้ปั้นกันขนาดนี้
ประมาณนี้แหละก็ BEHIND ME VLOG นะครับวันไหนที่มีไปถ่ายข้างนอกหรืออะไรเงี้ยก็จะติดตามไปถ่ายเบื้องหลังนะครับผม อ่ะแค่นี้แหละ ถ้าอยากจะดูภาพสวยๆก็ไปติดตามที่เพจพี่อิดแล้วกันนะครับ ที่ตี๋ใหญ่พากินฟินเที่ยวนะครับ ส่วน Vlog ของผมเนี่ยก็จะเป็นแบบเบื้องหลังนะครับผม เบื้องหลัง เบื้องหลัง เบื้องหลังแล้วก็ธรรมดาธรรมดานะครับ แล้วก็ถ้าใครแบบอยากสนใจเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็ไปติดตามที่ดูดีดิจิตอลคอร์สนะครับ หรือว่าเพจดูดีสอนทำวิดีโอให้ดูดีนะฮะว่าดูดีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ กับตอนนี้ผมทำลง KineMaster Thailand ด้วยนะครับ ก็เขาจ้างนะฮะ ก็เป็นซีรีส์ไปนะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ หรืออยากจะไปดู gadget IT ของผมที่ เด่นสตูดิโอก็ได้นะครับผมยังมีรีวิวมือถือลงเรื่อยๆนะฮะ นั่นแหละ ไปจบกันสักที มาจบกันด้วยไปดูเจ้าเป็ดน้อยกันเถอะนะฮะ เจ้าเป็ดน้อย ไปดูเป็ดใกล้ๆกัน ไปดูเป็ดโอ้ย เป็ดมันเดินขบวนนะครับผม ฮะ มาดูเป็ดใกล้ๆไง เอาบังเฟรมเหรอ <laughs> เป็ดเป็ดเป็ด <laughs> เห็นไหมเมื่อกี้เขาแบบเป็นสถานที่แบบเงียบๆอ่ะ <laughs> โอ้ยเจ้าเป็ด เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้วเว้ย